นี่เรามาเจอกับไม้สวนของพี่กุ้งกับพี่เปิ้ลกันนะคะสวัสดีค่ะพี่กุ้ง
ครับสวัสดีครับ
นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรพี่กุ้งฝากช่องทางติดต่อหน่อยค่ะ
ครับ ช่องทางนะครับเบอร์โทร 0961961594 ครับ
ค่ะ ค่ะทักหาพี่กุ้งนะคะสนใจต้นไหนนะ
ครับทักหาได้เลยครับ หรือ add ไลน์มาเลยก็ได้เลย
มานี่เลยสวยๆ
อันนี้เป็น
รวยล้นฟ้าด่าง
รวยล้นฟ้าด่างครับตัวนี้ครับ
ด่างสวยมากเลยนะคะแต่ว่าเขาโดนหนอนกินไปแค่นั้นเอง
ครับ หนอนกินนิดนึงคือต้องเปลี่ยนใบนิดนึงอ่ะ
<laughs> นะคะเซตใบใหม่นะคะตัดใบออกใหม่นะ
เนี่ยอย่างเงี้ยตัดใบออกมาใช้ใบใหม่แต่ว่าเขาด่างแน่ๆแล้วเขาโคนเขาออกพาโคนเขาออกเป็นชมพู
ด่างแน่ๆด่างสวยด้วยนะคะ
ครับ ชอบแดดตัวนี้
ด่างอย่างสวยด้วยเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ผมเลี้ยงไว้แดดเลยอันนี้กระถางละ150 บาท
150 บาทนะคะมีมา4กระถางนะ
ครับมีมาสี่กระถางครับ ครับ
สนใจทักพี่กุ้งเลยนะคะ
อันนี้เป็น โฮย่าเนอะ
โฮย่า
ครับโฮย่าหัวใจ
หัวย่าหัวใจด่างด่างแบบนี้เขาเรียกด่างใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ด่างเขียวครับปกติมันจะมีสีเขียวกับสีเหลือง
นะคะ สวยค่ะ
นี่เรียกด่างเขียวใบมันใหญ่
เอาไว้เป็นฟอร์มแบบนี้สวยเนาะค่ะเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ใช่ อันนี้ 150เหมือนกันกระถางละ150
150 บาทค่ะ
อันนี้ราชินี
เลี้ยงแดดได้ไหมคะเนี่ยต้นเนี้ย
ลำไรดีกว่าครับ
ลำไรเนาะ
ปกติเขาจะเลี้ยงลำไรเพราะปกติไม้ด่าง
เดี๋ยวไหม้ นะคะ
แต่มันก็ไม่ชอบแดดเท่าไหร่ครับแดดโดนแดดบ้างแต่ว่าต้องโดนแดดน้อยๆหน่อย
นี่ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นราชินีหินอ่อน
ราชินีหินอ่อนนี่นะคะ
ครับ 150เท่ากันเป็นกระถางไม้ฟอร์มพุ่มแล้ว
กระถางฟอร์มพุ่มแบบนี้สวยๆนะคะไปโชว์ที่ร้านนะคะ
ใช่
ใครมีร้าน
อันนี้ก็จะเป็นฟิโล
นี่ ฟิโล
ครับฟิโลก็ครับส่วนมากเขาจะเรียกฟิโลก้างปลานะ
ฟิโลก้างปลาใช่ใช่เหมือนก้างปลามากเลยเนาะ
ใช่ประมาณนี้ครับเหมือนก้างปลาครับ
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ 300ครับ
300บาทนะคะ
คืออันนี้พื้นที่เวลาเลี้ยงเขาจะใหญ่มาก
ค่ะ
ใบเขาจะใหญ่
ขออนุญาตเข้ามาในร้านพี่กุ้งดีกว่า
เอาเลยนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกหนุมานนั่งแท่น
หนุมานนั่งแท่นนะคะ
เป็นไม้โบราณนะครับ
ค่ะ
ไม้ใบเขาจะเป็นลักษณะนี้มีดอกสีแดงๆเป็นกระจุกอย่างนี้นะครับ
นี่นะคะ สวยนะคะสวยสวย
180 บาท
180 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ครับ อันนั้นพวกนี้เป็นตระกูลยางอินเดียด่าง
ยางอินเดียด่าง
ครับ
ด่างเหลืองหรือด่างชมพูคะเนี่ย
ก็มีทั้งสองแบบครับตรงนี้ตัวนั้นจะเป็นด่างเหลืองซะส่วนใหญ่ครับตัวนี้จะเป็นด่างชมพู
นะคะ สวยจังเลย อันนี้ไม้เมล็ดหรือกิ่งตอนคะพี่
เป็นปักชำอะครับ
ปักชำมานะคะ
นะตัวนี้เป็นปักชำ
นี่นะ
แล้วยางอินเดียส่วนมากจะปักชำกันซะส่วนใหญ่มันเร็วอะครับถ้ากิ่งตอนมันจะช้า
ค่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนกระถางก็จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ไหมคะนี่นะคะอย่าเปลี่ยนกระถางนะคะถ้าไม่อยากให้เขาโต
ใช่ คือฟอร์มเขาอะมันก็จะสูงขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะไม่ใหญ่ครับมาก
ค่ะ
อันนี้ราคากระถางละ80 บาท
80 บาทนะคะราคาดีมากเลยนะคะ80
ครับ
บาทเท่านั้นเองนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกแส้หางม้า
แส้หางม้านะคะ
ใช่หางม้าคือเสน่ห์ของเขาเนี่ยเขาจะเหมือน
นี่โขดที่โขดนะคะ
เขาจะเลี้ยงไปเลี้ยงไปแล้วเขาหัวเขาจะใหญ่หัวเขาจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ค่ะ อ๋อ
คือเขาโตช้านิดนึงแต่ว่าความสวยของฟอร์มของเขาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแส้เนี่ย
ค่ะ ใช่สวยมากเลยนะคะเท่าไหร่คะ
เขาจะเป็นฟอร์มขึ้นมาอย่างนี้ ตัวนี้กระถางละ 200ครับ
200 บาทนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ แส้หางม้า
อันนี้คืออะไรคะ
ซิโคเดียมใบบุญ
ใบบุญนะคะ
ครับใบบุญนี่เรียกใบบุญ
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้150ครับ
150นี่นะคะฟอร์มสวยมากเลยนะคะ
ซิโคเดียมใบบุญ ครับขึ้นเป็นฟอร์ม
ใบบุญนะคะ
ครับ
150 บาททักหาพี่กุ้งเลยนะคะ
อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้
อันนี้
อันนี้ก็ไม้ด่างชอบแดดเหมือนกันครับ
ไม้ด่างเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่150ครับ
150นะคะ แล้วก็โชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้นอันนี้มีชมพูแล้วนะครับเรื่อยๆแล้วเลี้ยงสร้างฟอร์มแล้วไม้ข้อชิดอ่ะเรียกว่าข้อชิดสะโพกกว้างอันนี้อยู่600
ค่ะ เท่าไหร่คะ 600นะคะ
พวกนี้จะเป็นพวกตระกูลหินอ่อน
ราคาดีมาก ค่ะตระกูลหินอ่อนนะคะ
กระถางครับอันนี้ 300
300บาทนะคะ
อันนี้ 350 เนี่ย
อันนี้ 350นะคะ
ครับ คือไม้สร้างฟอร์มแล้ว
อุ้ยสวยมากเลยนะคะสวยมากเลยบอกจริงๆมีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ครับไม้สร้างฟอร์มแล้วตัวนี้ ครับ เนี่ย
ราคานี้นะคะ
ไม้ฟอร์มแล้วคือคุณเอาไปเป็นกระถางได้เลยครับ
ค่ะ สวยมากๆ350นะคะใหญ่ๆนี้นะทักหาพี่กุ้งให้ไวเลยนะคะ
กระถางละ 350 ครับ อันนี้จะเป็น เอ็มญี่ปุ่น
เอ็มญี่ปุ่นนะคะ
ครับเป็นไม้แดด ถ้ายิ่งแดดยิ่งด่างเยอะแล้วมันอยู่ในตระกูลชาฮกเกี้ยนหรือพวกนี้พวกชาดัดชาฮกเกี้ยนเนี่ยจะคล้ายๆกัน
ค่ะ เท่าไหร่คะ
อันนี้กระถาง150
150 บาท
ครับ
มีทั้งหมด3 กระถางค่ะ
3กระถางครับเลือกได้เลย
อันนี้คือ
อันนี้เป็นเศรษฐีก้านปอง
เศรษฐีก้านป่องนะคะ
ครับ
ก้านสั้นนะคะพันเนี้ย
การสั้นข้อสั้นพวกนี้ข้อสั้นคือถ้าเป็นข้อยาวเนี่ยมันจะชูดแล้วไม่ได้ฟอร์มตัวนี้
สวยด้วยนะคะ สวยด้วยนะ ค่ะใช่ใช่
มันจะได้ฟอร์มของเขา
อันนี้พี่กุ้งปล่อยอยู่เท่าไหร่คะ
อันนี้500ครับ
500 บาทนะคะ
ครับ
ฟอร์มสวย เดี๋ยวมาต้นนี้ก่อนค่ะพี่กุ้ง
อันนี้เขาเรียกว่าสนามใบบิด
ค่ะ
ใบมันจะบิดบิดอย่างเงี้ย
ใบบิดใบเกลียวเนี่ยนะคะ
ครับนี่แล้วใบเกลียวอันนี้ 150ครับ
ค่ะ 150 บาทนะคะ ราคาดีมาก
อันนี้ก็เป็นวาสนาอีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือเดี๋ยวพี่กุ้งถ้าเราจะตัดชำดิน
นี่ราชินี ได้ปักชำ
ได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
นี่นะ อันนี้โอ้โห
อันนี้เป็นวาสนาราชินีเหมือนกัน
วาสนาราชินี
ครับตัวนี้อยู่ 200 ครับ250กระถาง8
ถางอย่างนี้เลยนะคะ
นิ้วสูงแล้วครับ
250 บาทนะคะ
สูง 80 เซนนะ
สวยมากเลยนะคะ แบบนี้เขาด่างหรือว่าเขาเป็นแบบนี้เลยคะ สายพันธุ์แบบนี้เนาะ
สายพันธุ์อย่างนี้ครับเพราะว่า
ค่ะ
วาสนามันมีหลายตัว
อ๋อ250 บาทสวยมากเลยค่ะนี่เนาะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลิ้นมังกรแคะ
ลิ้นมังกรแคะนะคะ
ด่าง ครับตัวนี้ด่างเตี้ยแต่ส่วนมากก็แคะครับเนี่ย
ค่ะ น่าจะคนละสายพันธุ์กับตัวนี้แน่เลย
มันต่างที่ใบนิดเดียว
ใช่ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือใบแข็งอันนี้ใบอ่อนงอใบงอเนี่ย
ค่ะตรง ค่ะ ค่ะ
ลักษณะอันนี้ 300อันนี้ 600
อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้600นะคะ
คืออันนี้เป็นกอเลย
อันนี้เป็นกอแยกได้หลายต้นนะคะ
ครับกอได้
แล้วอันนี้นะคะ
อันนี้300ครับ
300นะคะแล้วตัวนี้
ครับ ตัวนี้เป็นงาช้าง
งาช้างเท่าไหร่คะ
งาช้างอยู่200ครับ
200 บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็
อันนี้เป็นสีเขียวแคะเหมือนกันเนี่ย
ค่ะเขียวมรกตนะคะ
มันจะเป็นแบบนี้
นี่เต็มกอเลยนะคะ
เป็นกอเลย
เท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่150
150 บาท
ครับก็มีลูกๆเขาเยอะอยู่
ค่ะ
อันนี้เป็นสำริด
สำริดค่ะ
ครับสำริดอยู่200ครับ
200 บาทนะคะ
ครับสำริด อันนี้ก็ลูกๆของตัวนี้เขาครับเนี่ย
ค่ะ ถังเล็กเท่าไหร่คะ
50 บาท
50บาทนะคะ
ครับเนี่ย 50 บาท
โอ้ยคุ้มมากเลยนะคะ
ครับ คือคุณเอาไปเปลี่ยนกระถางสักพักเดียวก็ขึ้นหน่อขึ้นอะไรแล้ว50
ค่ะ
บาท
สุดคุ้มสุดคุ้ม
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
อันนี้
เนี่ยก็แค่เหมือนกันคือไม้ไม่ฟอร์มสูง
แต่เขาด่างนะเขาด่างเหมือนกันด้วยนะเหมือนเปลือกกล้วยเลย
ใช่ใช่คือเปลือกเขาคล้ายๆกันหมด
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เนี่ยถ้าเป็นอันนี้ก็200
200 บาทนะคะ
ครับ อันนี้เป็นเฮอริเคนแต่ว่าโดนหนอนหน่อยเนี่ยอันนี้ก็200
เฮอริเคน ค่ะ 200
ครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้
ตัวนี้คือ
อันนี้อยู่ในตระกูลฝักครับ
ค่ะ
ฝักทองหรือฝักด่างเนี่ย
ค่ะเท่าไหร่คะตัวนี้
ฝัก ตัวนี้อยู่200ครับ
200 บาทนะคะ
ครับอันนี้เป็นค้านกยูง
โหสวยจังเลย
นี่ค้านกยูงเขียว
ค่ะ
ตัวนี้อยู่150
อืม
ใบใหญ่นะครับใบเบิ่ม
ค่ะ
แล้วก็จะมี อันนี้ มะขามเทศด่าง
มะขามเทศด่างนะคะ
ครับ อันนี้อยู่
นี่นะคะ
350ตัวนี้เขานอนหลับแล้วเนี่ยปกติเขาจะด่าง
350 มีนอนหลับด้วยนะคะ
ใช่ พอกลางคืนแล้วเขาจะลูบไปเขาจะรีบลง
ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น เขาเรียก ฉัตรสามกษัตริย์
ค่ะ
มันจะขึ้นเป็นชั้นๆๆนะครับตัวนี้อยู่150 ครับ
150 บาทนะคะฉัตรสามกษัตริย์เนาะ
ครับ
ขาด่าง
อันนี้ก็จะเป็นคาด่าง80 บาท
ด่างเหลือง
ครับด่างเหลือง80 บาท
80 บาทนะคะ
อันนี้เป็นบัลลังก์เจ้าสัวโทษก็ชัดบัลลังก์เจ้าสัวอันนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
50 บาท
50 บาทนะคะ
ครับมี2 กระถางครับมันไม่ด่างครับ
บัลลังก์เจ้าสัว 50 บาทนะคะ
ครับ เซโคเดียมออมเพชร 50 บาท
ออมเพชรค่ะ50 บาท
ครับ วาสนาอินโดครับตัวนี้
วาสนาอินโด
150 ครับ
150 บาทค่ะ
แล้วก็จะมาเป็นพุทธด่าง
โอ้สวยมากเลยนะคะ
ครับ เขาเรียกพุทธซ้อนด่างครับ
พุทธซ้อนดัก
ครับอันนี้กระถางละ 100 100 ครับก็เลิกเลยครับเป็นปักชำได้เลยแยกได้
ฮะ กระถางมาเริ่มมาละ โอ้โห ปักชำนะคะพี่ก็ใช้แบบปักชำ
ปักชำก็ได้ครับ
ตัดแล้วชำเลยเนาะ
ใช่ใช่คือถ้าจะให้เร็วก็ต้องป้ายยาล่อรากหน่อยครับ
โอ้เลี้ยงง่ายจังเลย ค่ะ นะคะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นพุทธพิชยา
ค่ะ
ตระกูลพุทธ
พุธ ค่ะดอกหอมไหมเนี่ย
ชอบแดด ดอกไม่หอมครับแต่ให้ดอกเยอะ
ค่ะ
คือให้ดอกอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ
กระถาง25 บาท
ชอบแดดนะคะ 25 บาทนะคะ
ชอบแดดครับตัวนี้ชอบแดดครับ อันนี้เป็น
นี่
องุ่นทะเล
องุ่นทะเลนะคะ
ครับองุ่นทะเลตัวนี้150
150 บาทนะคะ
ครับ แม่นี้อะไรนะครับพ่อลืมแล้ว สายทับทิม
สายทับทิม
ตัวนี้เป็นไม้แดดมันจะลูกๆออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โหเก๋จังเลยนี่
ยิ่งโดนแดดยิ่งโดนแดดเขาก็จะแดง
<laughs> นะคะ
สวยอย่างเงี้ย
สวยค่ะเท่าไหร่คะเนี่ย
กระถางเท่าไหร่แม่70 บาทครับ
เขาชอบแดดใช่ไหมคะ
ชอบแดดครับ
70 บาทค่ะ
คือมันเลี้ยงได้ 2แบบ ถ้าเราเอาไว้ร่มมันก็จะเขียวแบบนี้
ค่ะ
แต่ถ้าโดนแดดมากๆมันก็จะแดงแบบนี้
สวยแล้วก็เก๋ดีนะคะมีเป็นเม็ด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 นะคะ
ครับ ครับ ก็มีประมาณนี้ครับวันนี้เอามาน้อยไม่ได้มาเยอะ
นี่ร้านพี่กุ้งก็มีประมาณนี้นะคะ
ครับ
สนใจต้นไหนก็ทักหาพี่กุ้งได้เลยนะคะไม้ที่เคยเอามาก็ทักหาได้เลยนะคะพี่กุ้ง
ได้ครับได้ครับสนใจต้นไหนก็สอบถามได้
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กุ้ง
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ